ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังค่ะ แฉดาราชาย ขับรถชนคนให้ค่าทำขวัญ เจ็ดพัน หมอแล็บออกมาโพสต์แฉดาราชาย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมาก วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน หกห้า ในเพจ เฟซบุ๊ก หมอแล็บแพนด้า ได้มีการออกมาเผยเรื่องราวของดาราชายคนหนึ่ง หลังจากที่มีผู้เสียหายออกมาเรียกร้องความเป็นธรรม และถามหาความรับผิดชอบของดาราชายปริศนาคนนี้ โดยทางเพจได้มีการระบุว่า ดาราชายคนหนึ่งขับรถชนน้องวัยรุ่นจนแขนผิดรูป ตอนแรกบอกจะชดใช้ทุกอย่าง พอผู้เสียหายโทรไปทางปลายสายเลยให้แอดไลน์คุย เบื้องต้นทางผู้บาดเจ็บมีพรบมอเตอร์ไซค์คุ้มครองไม่เกิน สามหมื่น บาท และได้แสดงเอกสารการรักษาที่โรงพยาบาลออกให้ในแชท รวมถึงใบรับรองให้หยุดงาน เจ็ด วัน ทางปลายสายที่เป็นผู้หญิงได้พิมพ์แชทมาหาผู้เจ็บว่าเอางี้ดีไหม พี่จะให้ค่าทำขวัญเรา เจ็ดพัน ค่าซ่อมรถ สามพัน คุณแม่ผู้บาดเจ็บจึงติดต่อไปหาคู่กรณีว่าเพิ่มให้น้องอีกไม่ได้หรอคะ น้องทั้งหยุดงานทั้งเจ็บ ปลายสายบอกไม่ได้ค่ะ ไหวแค่หมื่นเดียว คุณแม่เลยบอกว่าถ้างั้นคุณแม่ขออนุญาตนำบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ขับรถชนดาราชายไปแจ้งความนะคะ ปลายสายตอบมาว่าค่ะ ได้ค่ะ แจ้งเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ผู้ใหญ่มาคุย หลังจากนั้นคุณแม่ได้ติดต่อไปหาผู้จัดการ คุณผู้ชน ผู้จัดการตอบว่าดำน้ำอยู่ไม่ค่อยสะดวก บอกจะติดต่อกลับมาอีกที แต่ยังไม่ได้ติดต่อมาเลย ยังไงดาราท่านนั้นช่วยติดต่อไปเคลียร์กับผู้เสียหายด้วยนะครับ แบบนี้ไม่น่ารักเลย แน่นอนว่าหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป หลายคนต่างก็ตั้งคำถามและอยากรู้ว่าดาราชายคนนี้คือใคร และเรียกร้องให้ดาราชายคนนี้ออกมารับผิดชอบกับสิ่งที่ได้ทำลงไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิก ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ